สวัสดีค่ะ พบกับกุ้งนางอีกแล้วนะคะ ในช่อง kung-chat Family นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนตัดต่อวิดีโอลง YouTube โดยแอปที่กุ้งนางใช้นะคะ ก็คือเป็นแอป kine master เนาะ ก็ก่อนจะไปดูคลิปตัดต่อวิดีโอก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องกุ้งนางด้วยนะคะ เราไปดูกันเลย อ่า เราก็เข้ามาที่หน้าของโทรศัพท์ของกุ้งนางแล้วเนาะ แล้วเราก็เข้าไปที่แอปนี้เลยนะคะ แอป kine master นี่ตัวส้มๆนะคะ เข้าไปแอปตัวนี้เลยค่ะ พอเราเข้ามาในแอปนี้เสร็จนะคะ เราจะเข้ามาในหน้าตัวแอป kine master แล้วนะคะ แล้วเราก็กดไปที่เครื่องหมายบวกเลยค่ะ พอกดเครื่องหมายบวกเสร็จปุ๊บ เราก็กดเลือกไปที่ สิบหกต่อเก้า ค่ะ คือเป็นช่องของ YouTube นะคะ กดไปเลย พอเราเลือก สิบหกต่อเก้า ปุ๊บ เราก็ไปเลือกภาพหรือวิดีโอที่เราจะตัดต่อเลยค่ะ คงจะเอาวิดีโอนี้เนาะ ปึ๊บ สมมติว่าเลือกวิดีโอนี้เนาะ เราก็กดเล่นเลยค่ะ ลองเล่นดู สวัสดีค่ะ พบกับกุ้งนางอีกแล้วนะคะ ในช่อง kung-chat Family นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนตัดต่อวิดีโอลง YouTube โดยแอปที่กุ้งนางใช้นะคะ ก็คือเป็นแอป kine master เนาะ ส่วนตรงที่ว่าเป็นแอป kine master นะคะ ก็คือกุ้งนางก็จะใส่เป็นรูปของ kine master เนาะ แล้วก็รูปที่กุ้งนางโหลดมาก็คือจะโหลดใน Google เนาะ ก็พิมพ์ไปว่ารูปภาพแอป kine master หรืออยากได้รูปภาพแอปอะไรเราก็โหลดมาได้เลยเนาะว่าเป็นรูปภาพนั้นรูปภาพนี้เนาะ อันนี้กุ้งนางโหลดมาแล้วเนาะ ก็เลยจะทำให้ดูเลยว่าการใส่ยังไง เราต้องเข้าไปที่ Layer นะคะ คือเราแทรกรูปภาพเข้าไป Layer นะ ใส่เข้าไป แล้วกดไปที่ Media ค่ะ ปึ๊บ นี่เราก็จะสามารถเลือกรูปภาพเรา รูปภาพกุ้งนางอยู่ตรงไหนนะ รูปภาพเยอะ จะจะหายากหน่อยเนาะ อ่ะน่าจะอยู่คาเมล่านี่แหละ นี่เห็นไหมกุ้งนางก็จะมี KineMaster มีแอป InShot มี Line Camera เนาะเราก็กดภาพ KineMaster เลยนี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาตรงวิดีโอเราเลย แล้วเราก็ใช้นิ้วนะคะ นี่ ใช้นิ้ว เลื่อนตรงนี้ให้มันเล็กลง แล้วแต่เราจะใช้ค่ะว่าจะเล็กใหญ่ๆแค่ไหนเนาะ นี่แล้วก็กดเครื่องหมายถูกข้างบน ปุ๊บเราก็ลองเล่นดู
เตอร์เนาะ แอป KineMaster เนาะ ก็ก่อน
อย่างตรงแอป KineMaster เนาะ
แอป KineMaster เนาะ
เดี๋ยวเราลบออกก่อนเนาะ
แอป
ตรงแอป KineMaster เราตัดก่อน
เป็นแอป KineMaster เนาะ แอป KineMaster เนาะ
ตรงแอป KineMaster เราตัดออกก่อน ก่อนจะตัดเราแยกหัวอ่านก่อนเนาะ ถ้าเราไม่แยกเราจะตัดออกทั้งหมดเลยแล้วเราก็ต้องหาภาพมาใส่ใหม่เนาะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกเหมือนเดิม ปุ๊บ
นางใช้นะคะก็คือเป็นแอป KineMaster เนาะ
มันก็แค่นี้
แอป KineMaster เนาะ
พอต่อไปตรงที่เป็นแอป KineMaster เนาะ เราฟังไปดูก่อน
ก็ก่อนจะไป
ตรงนี้เราก็ลบออกก่อน ลบออกไปเลยเพราะมันผิดเนาะ อ่า ลองดู
โดยแอปที่กุ้งนางใช้นะคะก็คือเป็นแอป KineMaster เนาะ ก็ก่อนจะไปดูคลิปตัดต่อ
แอป KineMaster เนาะ แล้วก็ปุ๊บ เราเลื่อนมาหน่อยว่าเราจะใส่ ภาพตรงไหน แล้วก็กดไป Layer เนาะ Layer ใหม่ แล้วก็ Media เนาะ แล้วก็กดภาพที่เราจะเอา อ่า KineMaster เนาะ ก็เลื่อน นี่ ใส่ลงไป กดเครื่องหมายถูกเหมือนเดิม ปุ๊บ
โดยแอปที่กุ้งนางใช้นะคะก็คือเป็นแอป KineMaster เนาะ
นี่มันก็จะขึ้นว่าเป็นแอป KineMaster เนาะ
ก็ก่อนจะไปดูคลิปตัดต่อนะคะคลิปสอนตัดต่อวิดีโอก็กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องกุ้งนางด้วยนะคะ
กด subscribe กดกระดิ่ง เราอยากจะใส่ช่องของเราอ่ะ ข้างบนนะคะ ว่ากด subscribe กดกระดิ่ง เราจะมี เดี๋ยวจะมีวิธีสอนการโหลด วิดีโอกด subscribe อีกทางหนึ่งนะ เพราะว่าเราต้องไปโหลดในนั้นก่อนแล้วเราค่อยเอามาตัดต่ออีกทีหนึ่งแล้วมันก็จะเป็นวิดีโอที่เรากด subscribe เนาะ เดี๋ยวกุ้งนางจะใส่ให้ดูก่อนอันนี้ กุ้งนางทำมาแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจะสอนทำวิดีโอกด subscribe แล้วกันเนาะ
ก็ก่อนจะไปดูคลิปตัดต่อนะคะคลิปสอนตัด ตัดต่อวิดีโอก็กด subscribe
อ่า ตรงกด subscribe เนาะ เราก็กด Layer เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปที่ Media ปุ๊บ นี่กุ้งนางจะทำไว้ นี่ที่กุ้งนางทำไว้เนาะ ปุ๊บ สีเขียวตัวนี้ อันนี้คือทำไว้แล้ว เดี๋ยวจะมีการสอนนะว่าจะทำยังไง นี่มันก็จะเป็นวิดีโอขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหม ปึ๊บ มันจะเป็นฉากเขียวนะ มันจะมีให้เราดาวน์โหลดใน YouTube นะ เดี๋ยวจะมีวิธีการสอนไปดาวน์โหลดว่าดาวน์โหลดยังไงเนาะ แล้วก็มันเป็นฉากเขียวอยู่ เราก็เลื่อนไปขวามือ กดคำว่า chroma key ตรงนี้ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดเปิดเลย ปึ๊บ สีเขียวมันก็จะหายไปนะ ไม่ต้องตกใจสีดำมันมา แล้วเราก็กดตรงนี้ ถูกต้อง นี่ สีเขียวมันจะหายไปเลย แล้วเราก็เลื่อนมาไว้ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วกดเครื่องหมายถูกเหมือนเดิม
ช่อง
แล้วก็กดมาดูใหม่เนาะ
นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนตัดต่อวิดีโอลง YouTube โดยแอปที่กุ้งนางใช้นะคะ ก็คือเป็นแอป kine master เนาะ ก็ก่อนจะไปดูคลิปตัดต่อนะคะ คลิปสอนตัดต่อวิดีโอก็กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องกุ้งนางด้วยนะคะ
เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เนาะ ก็แค่นี้เนาะ ก็ถ้าอยากจะทำต่อไปก็ทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จเนาะ อยากจะใส่อะไรก็กด layer กดอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ทำตามกุ้งนางไปเลยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ช่อง kung-chat Family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ